เฮ้ยเฮ้ยช่องนี้มันสนุกจริงเลยว่ะไอช่องมหาสนุกเนี่ยเออชอบมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยใครมาคอมเมนต์แบบนี้วะเนี่ยทำไมจมูกพี่โตจังโอ้โหคอมเมนต์แบบนี้บล็อกเลยบล็อกบล็อกรอๆแบบนี้ไปคอมเมนต์ว่าจมูกโตได้ไงบ้าหรือเปล่าบล็อกเลยบล็อกเลยคนนี้อืม
เท่าไหร่ครับเฮีย
มาม่าสองห่อสิบสี่บาทครับ
อ่ะนี่ครับทอนมาหกบาท
หืมเดี๋ยวนะนี่หน้าตาคุ้นๆนะครับเนี่ย
คุณอะไรกันครับเฮียผมเพิ่งย้ายมาอยู่หอข้างๆนี่วันนี้เองนะ
โอเค <coughs> อ๋อ <laughs> เออพอดีร้านเฮียไม่มีเงินทอนอ่ะอ่าเป็นสแกนจ่ายแทนได้ไหมนี่สแกนตรงนี้
อ๋อผมชาร์จแบตไว้ที่ห้องนะครับไม่ได้เอาโทรศัพท์มาด้วย
อ้าว
แกนยังไง
แล้ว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 เอาไงดีล่ะทีนี้เออเงินทอนก็ไม่มีสแกนโทรศัพท์ก็ลืมอีกอ๋อนี่งั้นเอานี้งั้นเอาอมยิ้มแทนได้ไหม
สองอันหกบาทไม่เอาอ่ะผมไม่ได้อยากกินอมยิ้มซะหน่อยผมจะเอาเงินทอนผมหกบาทเอามาเฮีย
ไอ้หนุ่มอมยิ้มของเฮียเนี่ยอันละสามบาทสองอันหกบาทพอดีก็เท่ากับที่เฮียต้องทอนให้ไอ้หนุ่มพอดีไงหกบาทอ่ะจะได้ไม่ต้องทอนไงเอาไป
เท่ากันอะไรของเฮียวะอมยิ้มเนี่ยต้นทุนมากี่บาทเฮียขายเนี่ยก็ได้กำไรอยู่แล้วไม่เอาอ่ะผมจะเอาเงินทอนเอามาหกบาท
โอ้ไอ้หนุ่มนี่มันยังไงกันเนี่ยอ๋อโอเคงั้นอันนี้แล้วกันนี่นี่นี่ไข่ไข่ไข่นี่ไข่ส่งมาจากเมืองนอกเลยนะนี่ไข่ดีมากเลยนี่ไข่ไดโนเสาร์ไข่สองฟองฟองละสี่บาทอ่าเฮียให้เลยสองฟองนะแปดบาทเฮียยอมขายขาดทุนเลยโอเคไหมจะได้ไม่ต้องทอนโอเคไหมเอาไปเลย
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาช่วงนี้ผมกำลังคุมน้ำหนักผมคุมแคลอรี่ในการกินแค่มาม่าสองห่อเนี่ยก็เกินห้าร้อยแล้วคืนผมกินไข่เข้าไปอ่ะแคลต่อวันของผมมันก็เกินนะดิมันก็เสียวินัยการกินหมดไม่เอาอ่ะผมจะเอาเงินหกบาทเอามา
เพราะคุณก็เก็บไว้กินวันหลังก็ได้นี่ไม่จำเป็นต้องกินวันนี้นี่กินวันหลังดิ
ถ้ากินวันหลังแล้วจะให้เอากลับไปทำไมอ่ะไม่เอาเว้ยเอามาหกบาท
คุณก็เอาไปฝากป้าฝากยายฝากคนข้างบ้านก็ได้จะได้เป็นคนที่มีจิตใจดีไงช่วงนี้น้ำท่วมด้วยเอาไปฝากเขาดิได้ไม่เป็นไร
แล้วเฮียทำไมไม่เอาไปให้เองอ่ะเฮียก็หัดมีน้ำใจบ้างดิผมเพิ่งย้ายมาอยู่ก็บอกแล้วไงไม่รู้จักใครเว้ยไม่เอาจะเอาตังค์ทอนเอามาอย่าโกงกันดิ
งั้นกูไม่ขายละมึงเอาเงินคืนไปเลยกูไม่ขายละมึงไปไหนก็ไป
อะไรของเฮียวะร้านก็ออกจะใหญ่โตพอจะไม่ขายก็พูดง่ายๆว่าไม่ขายงั้นเหรอได้งั้นผมจะไปคอมเมนต์ที่เพจเฮียว่าเฮียไม่ใช่แค่จมูกโตนะนิสัยเสียด้วยชอบโกง
โอ้โหนี่มึงเองเหรอที่มาคอมเมนต์ว่าจมูกโตเนี่ยฮะ อ่ะมึงเอาไปเลยเอาไปเลยฟรีๆไม่ กูไม่คิดตังค์มึงเลยอ่ะมึงเอาไปกินที่บ้านมึงเลย
ฟรีนะ
เออฟรีมึงเอาไปเลยแล้วก็ไสหัวออกไปมึงไม่ต้องมาเหยียบร้านกูอีกขโมยมึงคอมเมนต์ได้ยังไงเนี่ยจมูกโต
เออเดี๋ยวผมไปคอมเมนต์ว่าเฮียเป็นคนดี
เออมึงต้องคอมเมนต์อย่างนี้ดิ
เออว่าแต่เมื่อกี้เฮียบอกว่าไข่สองฟองเท่าไหร่นะ
แปดบาท
อ่างั้นเฮียทอนให้ผมสิบสอง เดี๋ยวผมเอาไข่
มึงบอกไม่เอาไข่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ฮะมึงบอกว่ามึงไม่กินไงมึงลดน้ำหนักของมึงไม่ใช่เหรอทำไมจู่ทำไมมึงจะมาเอาอ่ะฮะ ไอ้นี่โอ้หน้าตาที่ขี้เหร่ไม่พอมันทำตัวนิสัยแย่อีกคอมเมนต์ได้ไงว่าจมูกโต เขาออกจะหล่อขนาดนี้ โอ้ อุ้ยโอ้ตกใจจมูก